นี่
ทีงานนี่เอา
นี่
จ้ะ
เอาเปิดหน้าเปิดหมวกมาจะได้มีมีคนเห็นเนาะ
กำมุน
เขาจะได้รู้จัก
เอาตาตะปูมีเรื่อง
ฮะ
ตาไอเมเวีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่โคโคใช้ทำไม
เอาเลยเหรอสุดยอด โอ้สุดยอด ไม่ทำงานไม่ทำการนั่งเล่น เล่นแต่โทรศัพท์
ใช่เล่นกินแต่มะม่วง
ไม่เล่น อ๋อกินมะม่วง นี่ โอ้
เดี๋ยวก็มา
ป้าไปเช็ดรถไป
เดี๋ยวก็มาเอาเลย
รถจอดอยู่นู่นนู่น
จะทำไม
ฮะ
แรงลานเนี่ย
ไหน
แรงลาน
อ๋อล้างล้างรถ
ล้างรถเด้อ
ล้างรถ ไม่มีรถให้ล้างไงก็ไปไปเช็ดรถคันนู้นไง ทีมงานเดียวกัน สีม่วงเหมือนกัน
ทีมงานการในคนละงาน
<laughs> คนละงานเอาก็อยู่ทีมงานเดียวกันเนาะ
คนละที่
คนละที่ ไปได้ทุกที่คันนี้น่ะ
ไม่ได้
ไม่คันนี้ไปได้ทุกที่คันสีม่วงอ่ะ เดี๋ยวขับมาตรงนี้ก็ได้นี่จอดลานตรงนี้นี่
เราไปมัวเจ้าคุณเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปเอารถมาให้เช็ดก่อน อยู่กับช่องนิ้งหน่องขาแรงแสงทีละสาม เอาลุงไปทำงานบอดิ อ๋อรอเคนคิดว่าลุงไม่ทำงานผมอุตส่าห์เก็บข้อมูลไว้
แล้วเขาลงนี้หน่อย
<laughs> เขากลัวมากเลยผม
หาถ่ายไม่เป็นเลย วันนี้ไม่ได้เข้ารถ
เขารู้ไหมรถผมจอดอยู่นู่น จอดอยู่นู่น
ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่หรือ
ตอนแรกรถ รถเคนมันมาดักอยู่ตรงนี้ผมไม่อยากลงขี้ตมผมล้างรถแล้ว
รอพี่
ล้างอยู่ตรงนี้แหละทั้งคืนเลย
ฮะ
ล้างจนถึงประมาณ หนึ่งทุ่มอ่ะ
เนี่ยเวลาเขากลับแบบอยากล้างกับล้าง
นั่นแหละพวกหัวหน้ามันหัวหน้าเขาก็ขับรถออกตรงนี้แล้ว <laughs> ผมไม่สนแล้ว
รถทำงานไม่เป็นไรนะ ที่เขาเขาว่าเขาว่าพวกรถเล็กชอบเอารถเล็กมาล้างกันไง
ไม่เขาไม่อยากให้ล้างน้ำน้ำก๊อกเล็ก ถ้าใช้ไอ้สายยางใหญ่เนี่ยได้อยู่ โอ้ยนี่คนนี้เดินไปเดินมาไม่ทำงานไม่ทำการเลย เดินแต่ถ่ายรูปคนอื่นไปทั่ว
เดินซ้ายเดินซ้าย เอาได้ป่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะ รถน้ำแข็งเนี่ยมันมันบริษัทอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ก็หลายเจ้าก็หลายเจ้านะ
อันเบอร์สิบสองไม่ใช่อันนี้จะเบอร์สามสามได้ใช่
เอา
เคยมีเบอร์
นี่
ไอ้นั่นไอ้ไอ้อะไรนะ อะไร รถคล้ายๆกัน
หาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่องจะทำงานแล้วเห็นกล้องแล้วอู้ถ่ายจริงแล้วทำงานแล้ว
เขายิงตัว ร้อนหาย
เอ๊ะ
ร้อน
นอนเอง
เออเหม็นยางเลย
ใช่ โอ้ไปไหนเนี่ย โอ้ขวาด
รถตาเนี่ยอะไรเอ็มสองเอ็มล้านทำไม
เออ
มันไม่มีที่กลับรถ
เออ
มานี่น่ะวิทวิทมาเนี่ย
ขอ ขอโทษขอโทษ
ถ้าไม่เป็นไร
ไม่รู้จะไปทางไหนไง
เออ
ทางนู้นเขาปิดประตูแล้วมันกลับรถไม่ได้
โอ้เห็นเห็นถ่ายถ่ายวิดีโอพากันรีบทำงานเลยครับ
กลัวอะไรจะออก
<laughs> แต่ละคนกลัวเลยที่มาทำงานโชว์โชว์กล้องครับ <laughs> ไม่สน ไม่สน
ไม่
ไม่แต่
ทำอย่างนี้เยอะก็เอา
เอ
เอามาอาดอาดเอา
สาธารไม่ต้องสาดอกเดี๋ยวก็เหยียบอีก
ต้องตาแต่ยำน้ำทุกวันเลยเนี่ย
เออ ใคร โอ้ว่าบาว่าล้างล้างรถทุกวัน ละล้างรถแต่แต่ผมก็ทำความสะอาดให้ตัวเนี่ย เออ เออ เดี๋ยวผมจะยิงดินให้ตกนู่นหมด เลยโอ้ยลบลบ นี่รถใครเหยียบเตกแล้วนี่ อยากรู้ว่าบ้านตัวเองนี่จะกวาดจะทำความสะอาดอย่างนี้ไหมนี่
ความสะอาด
บ้านสะอาด สะอาดแต่ในห้องห้องนอน <laughs> นอกบ้านรก <laughs> ใบไม้ไม่กวาด <laughs> ใครตามก็ตามไปเถอะ ใช่ไหมลุง โอ้
เออคนสั่งของดีนะ
โห เดี๋ยวจะชิ่งให้เข็ดซะเลย <laughs> มันสั่งของดี <laughs> โอ้
เห็นไหมมีแต่ชุดสีน้ำมูงสั่งของ
นี่
ไม่ใช่ที่เขาไปกันหมดแล้วเหลือแต่สีม่วง
จ้ะ
โอ้
เอาละ
โอ้
ทีมงานมาแล้ว
ไปพัก
อยากอยากดูรถเครนจมเนี่ยแล้วให้เขาเหยียบอ่ะเหยียบฟรีๆอ่ะ น่าจะมันนะ มันคว่ำได้ไหมนี่รถเครนเนี่ย
ฮะ
มันคว่ำไหม
โอ้มันจะเหลือหรือ
ถอยมาเลยพี่ถอยมาเลย โอ้
ยาก
มาส่งของครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร อีกตามเคยนะครับ เมื่อวานก็ขนดินประมาณสิบเที่ยว โอ้ มุง บังแล้วบัง อันนี้เมืองไทยไม่ใช่บัง ไม่ใช่อาบัง วันนี้ก็ ไม่มีงานก็เช็ดรถเล่นครับ วันนี้ เช็ดเสร็จแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ โอ้ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ ขับรถไปมาไปมา นี่ นู่นผมจอดรถไว้ที่นู่นนะครับ นู่น ว่าจะไปจอดอยู่ร่มไม้ก็ ไอเราล้างล้างรถ เช็ดรถดีแล้วครับ ไม่อยากจะปัก ไปฝั่งโน้นมันแฉะนะครับ โอ้ โดดเด่นโดดเด่น โดดเด่นอยู่คันเดียว มีคนถามว่าเช็ด จะไม่วิ่งหรือไง ก็เช็ดเพื่อความสวยงามครับ ไอ้วิ่งก็วิ่งนะครับ เมื่อวานล้าง จนไปถึงประมาณ ทุ่มกว่า ก็ล้างเสร็จทีนี้ก็ วันนี้ก็เลยเช็ด ล้างก็ ไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ คือ มันมีคราบคราบน้ำสกปรก นะ คราบน้ำสกปรกเลยต้องเช็ด ถ้าเช็ดรถก็ต้องเช็ดที่ร่มนะครับเวลาเช็ด ที่แดดนะ เวลาเนี่ยพวกเหล็กโดนแดดมันจะร้อนร้อนแล้วมันก็จะเกิดคราบได้นะครับ มันน้ำมันจะแห้งเร็ว เนี่ยมันร้อนนั่นเลย เงา เงาทุกวัน โอ้ผ้าดีนะไม่ตก อืม นี่ ยังแจ่มยังแจ่มเลยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ